พุ่นน่ะแม่นบ่น่ะ
ยายนุชเอ้ย
ปาดเจ๊นุช
เจ้ามาแต่ไส
อ้าว
ฮะ
เจ้าไปไสน่ะ
ป้าออกไปเด้อเศร้าหุ่นน่ะข้าวน้ำกับว่าหนึ่งไว้ให้เพิ่น
เจ้าเปลี่ยน
เฮ็ดกลางๆบ่มีอารมณ์
เปลี่ยนอาชีพใหม่บ่
อาชีพใหม่เก็บขยะ
โอ้ยเบิ่งเจ๊นุชเฮาพี่น้องก็เป็นแต่อีโตนเล่าแต่บ้าน
ไปแต่เศร้าหุ่นเตี้ย
ฮัดโธ่
ขี่จักรยานไปแต่เศร้าหุ่น
ว้ายหาเก็บขยะบ่มีเงินเนาะ เงินหมดแหม
ไปจ่ายค่าหยังก่อน
โอ้ไปน้ำเพิ่นน่ะล่ะ ซื้อเลขหมดบ่มีสิเงินสิกินข้าวกินน้ำตัวบัดนี้ บาทหนึงก็บ่ติดกระเป๋าตัวบัดนี้
เป็นผู้ใดเป็นอีหยังน่ะ
เก็บขยะขายยังวะ
เอ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งด้วยข่อยเบิ่งด้วยแม่นผู้ใด
เสียใจหลายมัน
มื้อวานมื้อก่อนก็คือทายเราอยู่
พุ่นเนี่ยพุ่นพุ่นพุ่นขวดนึง
บ่ได้เงินน้ำเพิ่นนึงวะ
มันแม่นเจ๊นวดบ่ล่ะ
โอ้ยเจ๊
มื้อวานมื้อก่อนเจ้าข่อยคือทายเจ้าเจ้าคือเว้าดีๆยกมือนี่เจ้าเปลี่ยนอีหยัง
เสียเสียน
เสียเสียน เป็นหยังคือเสียเสียนท่านี่
เลขบ่ถือ
บ่มีเงินกิน
บ่มีเงินกินข้าวก็เลยหาขวดขาย
ป้าโธ่ไปเจ้าไปเก็บมาแต่ทางไหนนี่
โอ้ยไปชูหม่อง
พุ่นบ่ทาง
แมน
เจ้าซื้อตัวใด
โอ้ยก็ซื้อหาหามันออกหายเก็ดหา
5
ดากเลย
5 7 5 8 8 5
กับ525
เออหา255นั่นล่ะ
มันไปออกอีหยังละบาทนี่
มันออกหาเจ็ดยังวะ
อืม
เด็กเจ้ามัน
ไปออกธนาคารพุ่นอ่ะ
นั่นแหล้ว
เรียกศูนย์
ธนาคารสีเขียวน่ะ
525
โอ้ยยังวะ เสียศูนย์ยังวะ จนไม่อยากบอกก็เบิกทรัพย์บอกซะ
บอกว่าเจ้าเสียไป
เพิ่นว่าลูกขึ้นมาเจ้าเคยหนึ่งข่าวไว้ให้หมู่กับบ่
แม่น
ไปแต่
บ่เอาเลยมื้อนี้บ่มีอารมณ์เลย ไปหาเก็บขวดเลย
หมดอารมณ์เจ็บขวด
บ่มี
เจ้าสิเจ็บขวดนี่บ่เป็นอาชีพบัด
แม่น ว่าจังซั่นล่ะ แต่ง่ายเลขบ่ถือกันเก็บขวดขายล่ะ
โอ้ยตัวเป็นเจ๊นวดแต่เนาะพี่น้องเอ้ยบัด
เก็บไว้เป็นก้อนไว้เพื่อวันที่30บ่คันฟันสิเอาอีกวันนี้
โอ้เอาอีก ก็สิหาเงินซื้อล่ะ
หาทุนมาเนี่ย
แม่นหาทุนซื้อ
บ่ท่านได้ฟันตรงงวดติ
ฮะ
ฟันตรงงวดไป
บ่ทันได้ฝัน
บ่ท่านฟัน หาเงินก่อนเนาะ
หาเงินก่อน แต่ว่าก็มักเลขน้อยใจอยู่หรอกก็ได้
แน่มันยังบ่หลับตัวนี้
บ่หลับแต่ว่าสิหาเงินซื้อก่อน
งวดก่อนนี่ซอยเจ้าหมด
เอองวดซ้อนกดก่อนสอยหมด
งวดนี้เจ้าเป็นบ้าเลย
แม่นพวงเลยมื้อ งวดนี้บ่เสียศูนย์เลย
เสียศูนย์
สมองว่าอยู่กับเนื้อกับตัวเลย
กันค่ะ
โอ้ย
เอามาเบิ่งเอา
ขาย
เจ้าเฮ็ดหยัง
เก็บขวดบ่มีเงิน
เอาคือวางสั่น
เงินหมด
ปาดเป็นหยังคือเบิดเงินหลาย
หมดจังได255เนาะมันเกิดตัวเนาะ
ๆแต่เลียตุนตาแต่ว่าจีนข่อย
เออบ่ออกเลยเจ้าของจักเที่ย
เอาบ่ต้องเสียอกเสียใจ
ก็เลยเก็บขวดขาย
เก็บขวดขายเลย
งวดที่ผ่านมาบ่ได้งวดนี้เจ้าก็แก้มือตัว
โอ้ย
แก้มือซะ
หาเงินบ่ได้เนาะก็ต้องหาเก็บขวดขายตัว
อ่า
เฮ็ดจังไดล่ะ
จะหมดเยอะเหรอเจนุช
โอ้เมื่อหลายพันอยู่เป็นพันอยู่เด้อ
เจ้ากีฬาบ่บาดนี้
บ่บ่ล่ะแต่ว่าหาเก็บขวดขายคือเก่าซื้อคือเก่า
เจ้า
เอาอีก
เจ้าจะเลิกซื้อเลขบ่
บ่
เลือดนักสู้
เรียกนักสู้
โอ้มัน
ก่อนนี้
เลิกยังไงซอย
เก็บขวดไปขายว่าเอาไว้แต่เฮ็ดทุนซื้อต่อ
อ๋อวดวันที่30นี้
ใช่
ขายขวดเอาไว้ซื้อเลขอีก
แมน
โอ้เจ้าคักหลาย
สู้อยู่
โอ้
เลือดนักสู้อีหลีเลย
แมนมันอยู่ในกระแสเลือดเมื่อเราละของมัน
เจ้าก็บอกว่าสู่สู่ย่ายว่าซั่น
สู้สู้แล้วก็ยังว่าสิบ่ถอยบ่พี่ถอย
โอ้
เก็บขยะคือเก่า
น้ำท่องไม่นอน
น้ำคล่องขึ้นมาคือเก่า
ท่อง5 บาทได้ไป
5 บาทไปใช้หมดเว้ยตอนนี้
หลายงวด
หลายงวดแล้ว
เฮ็ดทาสูด้วยขอทาสูเนี่ย
วิ่แล้วสู้สู้แล้วเนาะ
โอ้ย
สู้
20บ่
โอ้ย
20
ใจเพิ่นนี่
นี่รถคู่ใจพี่น้องเลย
นุชสู่
จักรยาน
ป้าเจ้าก็ป้าเกิดแต่ที่โตได้ดีเลยพี่น้องเด้อ
โอ้
ห้องมาย่างมาแต่ใส่มาย่าง
เจ้าก็เฮ็ดคือ แม่นดีล่ะที่เนาะ
ทั้งถีบทั้งเตะ
โอ้
มันบ่มีลม
เอาไปเขาห่มซะมันแดดร้อนอย่าเสียอกเสียใจสู้ไหมสู้ไหม
มากอยู่ดอก
สู้ไหมเด้อ
โตขึ้นมากแล้ว
แมน
ตัวไหนล่ะขึ้นมาก
ไว้อยู่ในใจนี่ล่ะ
บ่บอกเลย
บ่ได้
สี่เก้า
นี่
หางเดียว
ขวดไปซื้อตัวนี้บ่
แมน
มีเก้าตัวเดียวพี่น้อง
สี่เก้าตัวเดียวจะไปเอาตัวนี้ล่ะจะไปขายของเก่าก็สิมาซื้อ
เบิ่งดูเบิ่งเจ้าพ่อแม่นลูกเจนุชว่าซั่น
ตอนนี้หาทุนก่อนบ่
แมนตอนนี้หาทุนก่อนจังหน่อยกัน
พอเห็นอยู่เฮียนเบิกทรัพย์หลายหลายขวดน่ะไปลัก
นั่นล่ะโอ้โอ้กันเคยว่าสั่นล่ะก็สิไปรักเอาอยู่
เสียมือนี่ล่ะ
เสียมือนี่ล่ะ
เอาบอกเลขในใจไหมแน่
สี่เก้ามักตอนนี้
บ่หลาบบ่เจือ
บ่
49
49ตัวเดียว
เป็น64ได้บ่
ได้เป็น64ได้
งวดหนาวไหมว่าซั่น
4946กลับหัวไปน้ำนะ
แมน
แต่เรียกตัว
ตอนนี้ก็สิไปหาของเก่าคือเก่าล่ะ
ไปลักขวด
ไปหาละเอาขวดขาย
เบิกทรัพย์ไป
เก้าเลือดสิไหม
อาชีพไหม
อาชีพไหม
แมน
ข่อยเห็นขวดเบิกทรัพย์
เจนุชกะบ้านะครับมาเบิ่ง
โอ้ พวงไปหลายเติบเนาะ
เบิ่งทางนี้
เสียเสียเนาะ
ยังบ้าบ่
แฮงบ้าหลาย
บ้า
เบิ่งเอา
เห็นของแปลกเจ๊นุชบ่เคยเห็นแบบนี้จักเสีย
เออนะ
ครั้งแรกก็ล่ะแบบนี้ล่ะคนมากเนาะก็หาเองแล้วเออไปหาทุนเลือดนักสู้แล้วเด้ต้องหาเองใส่เองละ
ฟังเพิ่นว่าดูเศร้าซื้อได้บ่ซั่น
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เศร้าบ่ได้
เศร้าบ่ได้
บ่
เอาบ่เศร้าบ่เจ๊ข่อยอยากให้เจ้าเศร้าซื้อแม่น
เอาก็ยังว่ามันติดแล้ว
เลขติดเจ้าของหรือเจ้าของติดเลข
ติดเลข
โอ้โห
ไปก่อนพี่น้อง
ไปเขา
ให้เจ้เขาโฮมก่อนค่ะ
ไปต่ออีกว่ะ
ไปสินะมันเฮ็ดจังไดเนาะ
นั่นน่ะจะคูณแล้วว่าดันงวดหน้ายังมีอยู่เก้ว่าซั่น
449 6446มันยังว่าอยู่
ชีวิตค่ะอีดี
ชีวิตขนาดนี้กำลังใจเรากันพี่น้องกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
ปล่อยในป่ายูคานั่นน่ะ
เห็นเจ้าดึงโยเลขรถเจ้า
หาเจ๊นุชฮอดบ้านแล้วแม่นบ่บัดนี้
ฮอดบ้านแล้วกำลังเก็บขวด ใส่กระสอบปุ๋ย
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปกินน้ำ
<laughs>
เมื่อยหลาย
ยังมีตัวมักบ่เจ๊
มีอยู่
ตัวใดค่ะ
49
49
เออ
46ได้บ่ค่ะ
ได้จ้ะได้
อ๋อ
49เป็น46ได้
บ่หลาบแม่นบ่ค่ะเจ๊
บ่หลามนะสิไปหาขายขวดไปซื้อมาอยู่
เออไปหาทุนก่อนเนาะค่ะ
ไปหาทุนสำรองกันบ่มีทุน ตอนนี้มีเงินอยู่5 บาทพอซะ
<laughs> โอ้ยจึงจะได้ตัวนี้เจ๊นุชแท้
มันบ่มีเด้
เอาจังได๋ก็สู้ๆเนาะค่ะเจ๊
แม่น
ตัวใดก็ค่ะเจ๊
ฮะ
ตัวใดก็ค่ะ
49แล้ว
คือมัก49
จ้าได้เป็นหนังดวงจิตดวงใจมัก49ไหม
มันมักขึ้นในใจเลยบ่ค่ะ
มันมักในใจได้ไหม
อืมครับ
บ่ฝันบ่หยังบ่ค่ะเจ๊
บ่ฟันว่ายังมักซื่อๆนี่ไหม
มักซื่อ
ก็เลยตั้งมักมักอีหลีอ่ะมักเสยไหมนั่นล่ะเลยสิไปเก็บขวดก่อนเด้อ
ๆไปอีกบ่นี่ค่ะเจ๊
ไปอีกอยู่
เอาอย่าฟ้าวไปย้ำอีกจักรอบหน่อยค่ะ
49 มักน่ะเลขมัก49
49 เป็น46ก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
49 46เนาะ
เพราะว่าสิเดินทางเดินสายอยู่
อืมกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเจ๊
สิเดินทางไปหาขวดก็
อืม
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาพักกินน้ำเพิ่นก็ไปต่อเนาะค่ะ
ไปต่ออีก
หาจังได
วันนี้ก็จะไปหาบังลงตัวบัดนี้
ครับ
ไปหาหม่องลง
ผมว่าเจ๊ต้อง
หาขวดหาหยังใส่กระปุงปุ๋ยตัวบัดนี้
ครับอืม
ไปร้านหามึงตัวหาเงินไว้สำรองตัว มันบ่มีเงินเด้
ครับ
แต่ตัวใดก็เอาตัวบัดนี้
อืมครับ
ค่ะ
ได้50ได้100ก็เอาตัวไปซื้อ
ครับ
แม่นเจ๊
ได้ซื้อน้อยซื้อหลายก็ได้ยังดีใจเด้
ครับเจ๊ต้องหาเก็บทั้งอำเภอเจ๊ถึงจะได้ทุนเนาะ
ว่าจังซั่นล่ะจะไปอยู่ทางอำเภออยู่
ปั่นจักรยานนอกอำเภออาจจะลืมใครเจอเจ๊นุชจะลืมทักนะครับผม
โอ้ว่าจังซั่นล่ะกันเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเห็นเจ๊นุชอยู่ไสก็ได้
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊นุชเนาะค่ะ49 46เม็ดเดียวเนาะค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้าก็ให้มีโชคมีหมานำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะสำหรับทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ